แตก เฮียมุมเมื่อกี้จริงๆมีดแม่งต้องแตกนะเนี่ย
ว่า
เออเฮียไปให้หมดเลยเฮีย สิบสองนาทีจะไปอิสระแล้วไอ้สัตว์ เออ ไปดิรอเลย
เล่นเนินเล่นเนิน
เออ
โบ๊ะ
เอาเหี้ยยังไม่
เรียบร้อย
ชักไม้ยังไม่ขึ้นเลยเหี้ย มันไปตีอีกแล้ว
แจ๋วหมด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 เอหมดละเอหมดละเอหมดละ
ตีโดนนะตีโดนนะตีโดน
เดี๋ยวจะไปซีเดี๋ยวไปซี
แต่มันไม่มีใครตามคะแนนเราทันแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีใครตามทัน
ถ้าเกิดมันไม่ยึดสามสี่จุดอะ
ใช่แค่จะไปวอนตีเล่นเฉย
มันยึด บี อย่างเดียวก็ที่หนึ่งแล้ว
นี่ไงโอ้โห
ๆเชิญครับคุณผู้หญิง
ลูกโด่ง
วันซะด้วย
ไปไหนจะไปดีหรือไปซี
ไปซีไปซีจะไปตืบเขาซะหน่อย
เอลดูเอลดูเอล
เออ
นะดีเหรอ
ซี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 แคทครับซีแคทแมวแมวแมว อู้จะ
จะถึงปะ
นี่ไง
นั่นไงเป็นนั่นไงกลายเป็นเขาที่
มีด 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 มีดมีดโอ้แทงยาวรัวๆ
ไว้แทงทั้งวันอ่ะ
<laughs>
ให้แทงทั้งวันอ่ะ
ไม่ถึงแน่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยเลือดเหลือห้าเสาไฟทับเกือบตาย ใครสาบพี่เกือบตายเพราะเสาไฟทับไอ้เหี้ยก่อหายหมดเลย เธอเขาเกือบเขาเกือบโดนเสาไฟทับตาย
ประวัติศาสตร์ใหม่
ซีมีคนนึงพี่
โอ้ย
ตืบมันกระทืบมันบัฟมันด้วย
สงสัยผมน่าจะตายว่ะ
เออไอ้เหี้ยโดนเหวี่ยงกลับว่ะ
มาแล้วแล้วกำลังจะถึง เธอเขาจะโดนเสาไฟทับตายอ่ะเลือดก่ออะไรหายหมดเลยอ่ะ
เติมหน้า
อะไรแบบนั้นอะ
กดปั๊มแล้วกดอีโมดไอ้เหี้ยแม่งบูทไม่ได้ด้วยนะไอ้สัส
มันน่าจะไปบีน่ะ
อ้าวเหี้ยแม่ง รู้สึกเหมือนเขาจะไป บี เอ จะไป บี เดี๋ยวไปเติม ไทยแลนด์ใครอ่ะไทยแลนด์สีอะไรอ่ะ
ซะด้วย ซะด้วยไอ้สัส ใช่ไหมโอเคใช่ไม่ได้ชิปให้
เป็นผมไทยแลนด์ผม
อ๋ออยากได้อะเขาขายปะ
คันไหน
นี่จิ้มศพ
ขายโอนอะ
แล้วก็อีโม
คันเมื่อกี้เหรอ
ตายตายในโรงอ่ะตายในโรงตายในโรงอ่ะ
เออ ใช่ที่เขาอยาก
กุศลธรรมา
คันไหนคันสีขาวเหรอ
กุศลธรรมา
ไม่รู้ว่าใช่ยี่ห้อที่เขาอยากได้ปะ
แล้วลงเอาลงออกไงวะเนี่ย
คันเมื่อกี้นะ
กดเอฟสาม
อ่าฮะ
แล้วกด X อะ
ไม่รู้ดีน่าจะไม่ขายเธอลงกับรถจะ คิดว่าน่าจะไม่ขายคันเทสแลกแต่ถ้าจะถามว่าหาได้ไหมหาได้เขาหาให้เธอได้
เออ นะฮะ
ขอสี่ร้อยแล้วกันขอสี่ร้อย
ไม่
จะ เขาบอกว่าขอสี่ร้อย โอ ซี โอ้โห
ห้าร้อยอ่ะอย่าต่อรอง
เป็นรถไอ้รายอาทิตย์คันสามล้านห้าราคาก็ไม่ถูกเหมือนกัน บวกจูนเทพด้วยเป็นเขาจูนเองอะสแตทไอเจ็ดคันที่แรงที่สุดในประเทศ
โอ้โห
เป็น